นี่เด้อเข้ามาเด้อ โอ้ยลูกหลานเอาโชคลาภมาให้จ้า6 ล้าน
ค่ะ
<laughs> ขอบใจนะเปิ้ล6 ล้านนะ
ขอบคุณค่ะ
6 ล้านจริงๆนะขอบคุณมากมาส่งถึงบ้าน
เออให้ได้ ไปญี่ปุ่นนะวันนี้ผู้ใดได้ก่อนผู้นั้นได้เป็นผู้พาไปญี่ปุ่น
ไป เป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือไม่มีลืมบ่ต้องทอนบ่ต้องโอ้ยเบิ่งดูน้องสาวเอาลอตเตอรี่มาฝากพี่น้อง
เอา
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่ เขาท้วมๆแต่ว่าคนนี้ผอมสูงคนละคนกัน
ได้ลงมา
อืม
เอาไป ไปก่อนลูกเว้ย โอ้ยเก่งที่สุดเลย น้ำร้อนหมดเลย
อืม
ไปน้ำร้อนบ่ไปบ้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สซื้อๆด่าชิเน่า ว้ายแม่น่ะ เป็นคนสกปรกเต็มมือเหลืองหมดไปเข้าไป
อืม
สกปรกบ่ได้แล้วเห็นผีคือ เจอจ้า
อืม
เอามาถอดตก มาถอดเสื้อเร็ว ไปเชิญค่ะมา โอ้ย มา ก้าวขาขึ้นยกขาขึ้น ไปเลยขึ้นเลย ไปใส่ถุงเท้าให้ป่ะ อ่ะ แขนมาจ้ะ ถ้าลูกแห้งนะถ้าลูกแห้งลูกขอโทษแม่เด้อ ถ้าลูกว่าแห้งน่ะเด้อ ได้ไหม
ผู้พันน่ะ นี่คุณรีบ
เอาขาขึ้น
ซิ่งเร็วเกินไปแล้วนะ
ยกขาขึ้นจ้ะ
นั่นสินะคือแต่ว่า
ใส่ถุงเท้า
นี่ผู้พัน
แม่ตุ่มหัวให้นะ ตุ่มหัวให้สามเทื่อ
ผมไม่เคยเป็นทหาร
หนึ่ง สอง สามโอ้ เอาถุงมือ
วันนี้ครั้งเดียวนะ ผมจะช่วยพาคุณกลับบ้าน
กางมือออกแม่ แม่แบกมือออกไป แบกออกแล้วแผล
เราเป็นข่าวอีกแล้ว
แบกมือออก
เลยพรุ่งนี้
โอ้เก่งมาก
ต้องมีคนวาดดาว50 ดวงแถบริ้ว13แถบด้วยมือ
มาใส่ถุงเท้า มา
เพื่อแสดงให้เห็นว่าเกลียดเรา ต้องมีคนอดหลับอดนอนทำสัญลักษณ์ว่าพี่เบิ้มประกันโฉด
เสร็จแล้ว
ฝีมือ รักในรอยแค้นชัดๆเลย
ไปเยเมนเลยค่ะ
ไม่ต้องไปนะดีแล้ว
เนี่ย อย่างนี้หน่อย
นี่จอห์นวูดเราเข้าตำแหน่งแล้วเลวี่
เจ็บปะ
พิกัดนี้อยู่ในเมืองอาไบดาเยเมนตอนใต้
สวัสดีตอนบ่ายนาวาอากาศโทจร
เท่าที่ผมรู้อเมริกาไม่ได้รบกับเยเมนเนี่ย
ย่อมมั่วสุมกับพวกอัลกออิดะห์เหมือนกันหรือพวกที่เกี่ยวกัน เราเห็นว่าการกำจัดทั้งกลุ่มนั้นย่อมได้ประสิทธิผลมากก ว่าการกำจัดแค่คนเดียวหรือกลุ่มเดียว
ขี่บ่นะ โอ้ย เสร็จแล้วจ้าอ่ะแม่หันไปหากล่องดูเสร็จแล้วจ้า
แต่ชายวัยฉกรรจ์
ไม่จ้า
หันไปดีๆกำลังเฮ็ดหยังอยู่แม่น่ะอาบน้ำแล้วหรอบ่
สุมอัลกออิดะแห่งนี้
อืม
บายบายก่อนบายบายจ้า
ขอยิงผ่านแล้ว หยุด
อ่ะใส่เสื้อ
ภาพด้วย
มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยอาบน้ำยากยาก อาบน้ำทายาทาครีม ปาแป้งใส่ถุงมือถุงเท้าแล้วนะคะวันนี้อากาศหนาวมาก
ปิดเลย
ขึ้นเตียงบ่หรือสินั่งเบิ่งหนัง
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
โอเค
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอย่างก่อน
ภัยเร่งด่วน
อ่ะกอดลูกกูเปียกกูเปียก
อืม
โคตรกันดารเลยด้วย
เปลี่ยนทิศทางบินไปจาบูติแล้วแต่จะตีความคำว่าเร่งด่วน
เดี๋ยว
ก็จริงของคุณนะ
อย่างนั้น
ใช่ เดี๋ยวเด็กนั่นก็โตพอจะถือปืนอาก้า
สบายวะเนี่ย
แม่งไปบอกเกิด
โอ้ยบ่สิแล้ว
ดีเลย เสี่ยมสอนคนให้คนจับ
อันนั้น
หรือเราก็จะฆ่า
โอ้ยบ่สิแล้วแม่อยากกอดไปแบบนั้นนะ
อย่าให้พวกนั้นมีโดรนบ้างนะคะ
ไม่ลงทุนหรอกนะให้เด็กถูกระเบิดติดตัว เมื่อระเบิดไทม์สแควร์ก็ผุดไปเยเมนอยู่ที่ท่าไหนวะระเบิด
ครับบ่โอ้ย
แถวนั้นไม่มีใคร
ว่าตามใจเพิ่นได้จั่งใดแม่ว่าบ่
อืม
โทษทีนะไปรับลูกไม่ได้มีแต่
โอ้ยเก็บของกัน เสร็จแล้วจ้าวันนี้อาบน้ำทานข้าว อากาศหนาวอาบน้ำแล้วยัง
แล้วแล้ว
มีแห้งบ่จ้า
แห้ง
โอ้ยแม่สบายลูกกับพ่อใจแล้วเด้อแม่พ่อใจบ่
อืม
ขอบคุณนะคะที่ให้ทำใช้บริการนะคะจ้าแม่แม่
อืมอืมอืม
โอเค
นี่เดลี่41